มาเห็นดาวเสร็จแล้วนะ ยัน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 
มาตรวจ ตรวจภายใน <laughs> หมอเฟส
เปิดไฟในคุย
กับหมอนาว มันถกได้เลยนะ <laughs> อ่ะอ่ะมามามา
อ่าดู
ดึงหางมันเตะ
ตาตาหางยังไง
อ่ะ เกื้อนดีแท้ปะ
มันหันสูเลย
โทษโทษโทษระวังมันดีดนะ
นะ ไม่ทำนะ
มันคือเต้นโด่งมัน
มันตกใจนะตื่น ว่ามันสูงเลย
หยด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  หางมันคือบิดว่ะมันคืองำคักแท้เพะ มันคืองำหางคักแท้
สวัสดี
อ่ะ เออ
มันเก่งสูง
ใจเย็นเย็นลูกใจเย็นเย็น เอา ตื่นหมอ น้ำมันออกอยู่นี่เป๊ะ
ครับน้ำมันใสดีครับ
ใช่บ่
ใสใส มันพร้อมผสมแล้วนะ มัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
มันอยู่ท่าคุกเข่าบ่ได้ครับ มันอยู่ท่าคุกเข่าได้พอดีเลยเด้อ
มันลมเด้
คนดู
เครื่องตรวจนะ
มดลูกก็ดีมดลูกงาม
มึงยังไงวะ
มันสิเป็นคันปิวลงสิเป็นวนๆมาจั่งซี้ล่ะคือจั่งขดหอยเอ้อคือจั่งดากหอยอะ
อืม
คันมดลูกบ่ดีมันก็มี มีโพรงสีดำแล้วก็มีตะกอนอยู่ในนั้นประมาณนั้น
ระวังมันเตะ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น มีบ่มีไข่บ่
ทางขวาบ่ได้ไอ้นู่นรังไข่มันทางขวา นี่
อืม
ทางขวามันบ่มีไข่ใบแก่มันมีแต่ไข่แล้วก็มีไข่ใบน้อยน้อย
อืม
มัน ในรังไข่มันสิมีหลาย หลายไข่อยู่เดะประมาณ สิบยี่สิบไข่ประมาณนั้นสามสิบไข่ประมาณนั้น
อืม
แต่ว่า คันยามมันขึ้นรอบหนึ่งมันสิมีไข่ใบแก่ใบดำดำอันหนึ่งอยู่ทางใน
อืม
แต่ว่าทางขวาบ่มีแล้วเราก็ต้องไปเบิ่งทางซ้าย ว่าไข่มันสิตกบ่
อืม
คันทางซ้ายไข่บ่ตกเราก็ทับบ่ได้ประมาณนั้น
อืม คันมัน บ่ตกก็คือทับบ่ได้บ่ติด
ครับ เอาไปก็บ่ติด
อืม
เอียงมาน้าหย่อนหย่อนเชือกได้บ่ ให้มันเอียงมาทางพี้ได้บ่ อ้ายเอาแขนไปจั่งซี้มัน ดันยาก
ดึง เอาจั่งใด
ครับ เพราะมันเอียงออกมาหน่อยหนึ่ง
ไป มันมีระยะเวลาของมันบ่ ไข่มันตก
มีมีครับ เพราะว่าอันนี้เราก็กะระยะเวลาให้ไข่มันเต็มเต็มที่แล้วประมาณนี้
อืม
ครับให้ไข่มันได้ เต็มที่แล้วแต่ว่ามันมันบ่ตกให้เรา
มันดันสู้ติ
แบบมันดันสู้ ควายมันเฮ็ดยากกว่างัวเดะ
อืม
ควายมันแบบดันบีบเราตลอดเดะ บ่คืองัว
ใจเย็นเย็นอีหล่าใจเย็นเย็น
อืม ไปทางซ้ายก็บ่ได้วะ อิหยังวะ
บ่มีบ่
เออบ่มีไข่ใบแก่ไหม ไปทางซ้ายอันนี้ ไปทางซ้ายมันดีกว่า ไปทางซ้ายนะ
เออ
ได้เหรอ
บ่มีแม่นบ่
ครับเดี๋ยวเบิ่งทางขวาไปกันเพราะว่าทางซ้ายบ่ได้นะ เดี๋ยวรอเบิ่งทางขวาไหม ว่ารอบว่าหันไข่ตกรอบเปิดล่างมดลูกดีๆแล้ว ไข่บ่ตกเลย เออ
บ่อยากมีลูกล่ะหวา แต่ว่าน้ำน้ำใสใสนี่บ่นั่นบ่ มัน
ครับน้ำน้ำใสๆหมายถึงการพร้อมที่ผสมตอนยามเราลวกเข้าไปประมาณ
อืม
ต้องฉีดยาให้มันดีกว่าฉีดยาบำรุงระบบสืบพันธุ์ให้มันเลย ไข่บ่ได้นะ
บ่มีแม่นบ่
ครับ มันมันบ่มีไข่ใบที่สิตกไหมครับมันบ่มีไข่ใบแก่
อืม
ที่ที่มันยามเราปล่อยน้ำเชื้อเข้าไป มันบ่มีไข่ แก่ที่ว่าสิมันสิตกใส่น้ำเชื้อเรา
เออ
เดี๋ยวรอบนี้เราฉีดยาระบบสืบพันธุ์ไปก่อนเราแก้อันนี้ต่อ แก้จากอันนี้มันก็ พอมันมีไข่
มาตรวจภายใน
พอมันมีไข่ใบแก่เราก็ฉีดยาระบบสืบพันธุ์ให้มันก่อนครับ
ต้องรออีกรอบหนึ่งติ
ครับ
เออ
แต่อันนี้มันก็พร้อมทับแล้วล่ะเมือกก็ใสดีแต่ว่าไข่มันมาตกเลยบัดนี้ครับ
อืมอืม เอาอั่น
ถ้าทับไปมันก็เสียเงินซื่อๆผมว่า
บ่ เออ เอาฉีด เอามันชัวร์ชัวร์นั่นล่ะ
ครับ
<laughs> หมอนาวหมอนาว